สวัสดีครับ Dmg นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ Power Ranger Legacy War นะครับ อื่นเลย basic ก็คือเราเลือกตัวละครมาที่เป็น Leader มา หนึ่ง ตัวนะครับ มาตามด้วย Leader ก็จะมีความสามารถในการมีทั้งเลือด มีทั้งอาอาวุธนะครับผมก็จะเป็น Special สองท่า Primary สองท่านะครับ แล้วก็ Leader ก็จะแบ่งมี Talent นะครับผมให้อัพด้วยเงินในเกมนะครับ ส่วน Leader กลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ สาม คนนะครับ ก็จะ <coughs> มีประกอบไปด้วย Leader หนึ่ง แล้วก็ Assist สอง ตัวนะครับ Assist ข้างบนที่เอ่อเห็นเทียบกับพลังโจมเทียบกับกระบวนท่าประเภทใน Corner Magnite เนี่ยมีแต่สีแดงนะครับผมกับสีเหลืองนะครับ จะไม่มีป้องกันแบบเออครับผมตอนนี้เนี่ยก็ผมก็จะอยู่กับตัว เอ ไอ ธรรมดานะครับผมวิธีการเล่นง่ายๆครับ เราจะมีอย่างที่เห็นเราจะมีอยู่ สิบ สิบ point นะครับผมทุกครั้งที่ใช้ท่าเนี่ยกดครั้งหนึ่งเนี่ย point ก็จะหายไปนะครับผมทุกครั้งที่กดเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า point จะค่อยๆเติมขึ้นมานะครับ จะเห็นหลอดสีฟ้าค่อยๆค่อยๆถอยลงไปข้างหลังนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มเมื่อสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ เมื่อหลอดสีน้ำเงินหมดแล้ว สีฟ้าก็จะค่อยเติมขึ้นมาครับผม วิธีง่ายๆเลยครับ ให้ดูสังเกตที่วิธีการเล่นง่ายๆคือให้ดูสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับผม strike สีเหลืองนะครับ ชนะสีแดง สีแดงชนะสีน้ำเงิน น้ำเงินชนะสีเหลืองครับ ก็คือตัวนี้เบรกเกอร์เนี่ยที่ผมกดไปก็จะขึ้น strike out ก็คือผมแพ้นะครับผมก็จะโดนโจมตีไปเป็น full combo สีเหลือง สมมุติสีแดงปุ๊บเอ่อมันยังไม่กดสีเหลืองครับผม ถ้าคู่ต่อสู้ใช้สีเหลืองมาเราใช้บล็อก ไม่มีไม่โจมตีมาเฉยเลย แต่แนวโจมตีมาสิโจมตีมาสิเอาเป็นว่าโจมตีปุ๊บ สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนี่ครับ เมื่อคู่ต่อสู้โจมตีสีเหลือง เราสามารถใช้สีฟ้าในการบล็อกได้ครับผม ซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผม เทคนิคอะไรมากมายเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆสอนไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เกมนี้ออกก่อน เกมนี้เป็นเกมที่ยาวนานมาก แล้วก็ถ้าคุณเล่นเกมพวก Street Fighter อยู่แล้วเนี่ย เกมนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างมันอยู่นะครับ ก็ข้อเสียของอย่างเดียวของเกมนี้ก็คือมี Massive Paywall นะครับ ก็คือการจ่ายเงินที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ คือต้องจ่ายเงินในการเล่นนะครับ หมายความว่าเอ่อ ทักษะ Pay to win ก็คือเราจะต้องจ่ายเงินเพื่อการเอาชนะนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่จ่ายเงินแบบเล่นสายเกลือเนี่ย ก็ได้อยู่ แต่ว่าอาจจะยากนิดนึง อะไรประมาณนี้ ส่วนผมเนี่ยก็เป็น วี ไอ พี นะครับ อย่างที่เห็น วี ไอ พี ก็คือต้องจ่ายเงินทุกเดือนนะครับ ก็จะมี จะมี ค้างเฉย จะมีตัวนี้ หลักๆเลยก็จะมีเหรียญ Power Coin นะครับผม ซึ่ง Power Coin เนี่ยเราสามารถกดเพื่อดูโฆษณา แล้วก็จะได้เพิ่มมาทีละนิดทีละนิดได้ครับ ต่อวันมี limit ส่วนตัวนี้เนี่ย ถ้าเห็นจะเห็นได้ชัดว่ามีคำว่าฟรีอยู่นะครับ ตัวฟรีเนี่ยสามารถ อ่า เล่นเกมอื่นเพื่อที่จะได้มาเหมือนกับ เหมือนกับอย่างอื่นหรือว่าจ่ายเงินนะครับผม แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าจ่ายเลยครับ มันค่อนข้างแพงอยู่ ตัวนี้เนี่ยผมอยากให้เล่นเพราะว่า คนไทยเล่นกันน้อยนะครับ แต่ว่าคนไทยที่เล่นเก่งเนี่ยคือเทพมากเลยนะครับผม ก็ ก็จะมีตัวละคร ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้หมายความว่ากดซื้อครั้งหนึ่งแล้วจะได้นะครับผม ในนี้จะเล่นเป็นชาร์จ ชาร์จหมายความว่าไง สมมุติเนี่ย สีเหลืองเนี่ย เอ่อ เห็นสีเขียวที่วนๆรอบๆ หมายความว่า เอ่อ ชิ้นส่วนของ ranger คนนั้นเนี่ยเต็มแล้ว ถ้าชิ้นส่วนของ ranger ตัวนี้เต็มแล้ว เราสามารถกดอัปเกรดเพื่อที่อัปเกรดพลังเพิ่มขึ้นไปได้ ผมจะไม่อัปเกรดตัวนี้นะครับ ก็คือ อ่า หาตัวง่ายๆอัปเกรดดีกว่าเอ่ย อืม ตัวไหนที่อยากที่น่าอัปเกรดนะ อืม <laughs> คิดหนักแล้วเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ สมมติผมจะกดอัปเกรด คือกดอัปเกรดเสร็จปุ๊บ ปังครับผม Warrior Level สาม ก็จะได้พลังเพิ่มขึ้น อะไรเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ แต่ว่าพอถึงเนี่ยก็จะเห็น แปด กับเลขร้อยนะครับ ถ้าไม่ถึงก็ไม่สามารถอัปเกรดได้ ตัวนี้ก็จะเป็น skill skill เนี่ยก็จะต้องอัปเกรดเหมือนกัน โดยที่มีชาร์จนะครับผม มีพลังพวกนี้ที่เราเก็บได้นะครับ เพื่อจะมาอัปเกรดทีละนิดทีละนิด มันก็เลยทำให้แบบ ต้องจ่ายต้องใช้ power coin นะครับ หรือไอเหรียญสีเหลืองนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็ถามว่าเป็นเกมที่สนุกไหมก็เป็นเกมที่สนุกครับ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าเป็นเกมที่จะต้อง อดทนนิดนึง <laughs> ถ้าไม่เล่น ถ้าเล่นแบบเกลือ แล้วก็ถ้าเล่นแบบว่าเหมือนสายเปย์จริงๆ แล้วผมขอแนะนำว่าให้เลือกเมนไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็เปย์แค่ตัวนั้นตัวเดียว ก็คือเราจ่ายเงินเปย์แค่ตัวนี้จบ เหมือนคุณซื้อเกมใน Steam แบบครั้งเดียวจบพอแล้วกูไม่ ไม่จ่ายอีกแล้วอะไรเงี้ยครับผม ผมแนะนำแบบนั้นมากกว่า จะเห็นได้ชัดนะครับผมว่า เอ่อ ขอบตัวละครเนี่ยมันมีอะไรต่างกันหรือเปล่า ตัวนี้ สีจะเห็นพวกนี้จะไม่มีขอบนะครับผม เราลองกดเข้าไปดู จะเห็นจะเขียนคำว่า rarity แปลว่า common นะครับ ก็คือเราเจอกันทั่วไปธรรมดานะครับผมตัวนี้คือตัวต่ำสุดครับ ตามมาด้วยไม่ได้หมายความว่าตัวต่ำสุดจะเก่งน้อยลงนะครับ แต่ว่า เอ่อถ้าตัวต่ำสุดเนี่ยเลเวลจะสูงกว่าคนอื่นนะครับ หมายความว่าถ้าเราเลเวลสิบสามตัวต่ำสุดจะมีจำกัดเลเวลที่สิบสามแต่ถ้าตัวแบบว่าเหมือนกลางๆ ก็จะเลเวลจำกัดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ สีน้ำเงิน คือตัว rare นะครับผมทั้งตัว rare เดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับอีกทีว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดียังไงนะครับ ก็ มาถึงตัวนี้คือ Epic Epic คือเกือบเกือบ Legend แล้วนะครับ คือคือแบบตัวที่ค่อนข้างดีในเกมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวที่จะเล่นกันก็จะเป็น Epic กับ Legend นะครับ Legend จะออกสี ส้ม ขึ้นชื่อว่า Legend ขึ้นโทษทีครับ ขึ้นชื่อว่า Legend ก็จะยากนะครับผมตัวพวกนี้ก็จะหายากค่อนข้างยากโดยเฉพาะเราจะอัพเลเวลยากมากนะครับ เอ่อตัวพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้าง หายากนิดนึง งั้นเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการต่อสู้กันจริงๆเลยในเกมจริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องลงเรื่อง rank อีกทีนึงนะครับ เรื่องลง rank อะไร แต่ว่าตอนนี้คือผมกำลังลง rank อยู่เลเรียกหรือเรียกอีกคำหนึ่งว่า ladder นะครับ ladder Common Warrior can be upgraded to level สิบสาม ก็คือ ตัวธรรมดาสามารถเลเวลได้ถึง สิบสาม นะครับ อ้าวชื่อตัวเดียวกันด้วย ปึ๊บ อืม ข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่งจะเห็นได้ชัดว่า พลังตอนเริ่มเกมไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ผมมีพลังตอนเริ่มเกมแค่ สี่หมื่น แต่ว่าไอตัวข้างหน้าเนี่ย มีพลังตอนเริ่มเกม สี่หมื่นห้าพัน ครับ ก็คือมันก็จะไม่แฟร์ตั้งแต่แรกแล้วครับ ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราอัปเกรดอะไรได้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือตัวของผมเนี่ย อ่ะ ตัวของผมเนี่ยสีแดงเนี่ย ไอตัว เอ่ออาบาเลสหรือว่าแมคคอนเนอร์เนี่ยไดโนเลสเนี่ย เอ่อจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ เอ่อเป็นตัวที่ดีเกือบที่หนึ่งในเกมนะครับผม แต่ว่า เอ่อข้อเสียของมันก็คือมันจะไม่ได้ป้องกันเลย แทบจะไม่ได้ป้องกันเลย แล้วก็เอ่อจะได้แต่สีแดงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่วิ่งคนที่หลบหนีนะครับ ปุ๊บ ฮึบ อ้อ fuck เอ้ย come on แพ้ เออ โอเคครับผม งั้นวันนี้เรามากันแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเอ่อวันอื่นเดี๋ยวเราจะมาค่อยค่อยๆมาเรียนรู้เกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงก็แพ้ให้ให้ดูเลย <laughs> ไม่น่าจะไอ้นี่ดีเท่าไหร่ครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ